นี่ครับท่านสมาชิก ผมจะมา test ความเร็วนะ ให้ดู2ลำ จะมีลำยาวนะฮะ แล้วก็ลำสั้น ปืนที่ใช้นี่ระบบวาล์ว Pressure Assist นะครับ ตัวนี้ เป็นระบบวาล์วเดียวกับวาล์วนอกของวาล์วฝรั่งนะ อันนี้มันดึกแล้วนะ เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูแค่ อย่างละนัดนะฮะ เดี๋ยวมาดูความเร็วมันได้เท่าไหร่ เสียงมันดังด้วย จะเริ่ม test ความเร็วนะครับ ลูกที่ผมใช้นะ 40 เกนะครับ เบอร์ 2 ลูก boat tail หัวรูนะครับ เดี๋ยวทดสอบกับลำยาวก่อนเลยครับ ว่าวิ่งได้เท่าไหร่ หน่วยความเร็วจะเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ เอาไปคูณ 3.28 ก็จะได้ค่าเป็น FPS 371.6 นะครับ ต่อไปอย่าดูลำสั้นกัน เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูอีก สัก2นัดดีกว่า เดี๋ยวคนจะไม่เชื่อกัน เดี๋ยวเขาจะคิดว่า เครื่องผมมันรวนนะ40 เกนะฮะ ลูกยาวนะฮะ ใหญ่นะ ดูใหม่ฮะ369.7 ครับ มาอีกนัดหนึ่งนะ3นัดมาดูกันเลย เสียงดังมากนะครับ เก็บเสียงนี่ใส่เหมือนไม่ได้ใส่นะ เพราะลูกมันวิ่งเร็วกว่าเสียงครับ นัดสุดท้ายนะฮะ 40 เกนะ มาดูว่าวิ่งเท่าไหร่ นะ ลองคูณ 3.28 ดูครับ อันนี้เป็นลำสั้นนะครับ ก็ไม่สั้นนะครับ 700 มิล ตัวนี้ผมจะยิงแค่นัดเดียวนะ เพราะว่า ลำตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ยิงนะครับ ลำมันคดอยู่ ผมแค่ไปเอา ลำเดิมเนี่ย1 เมตรเนี่ยไปตัดให้มันสั้น ผมแค่จะเอามาเทสความเร็วให้ดู เดี๋ยวมาดูนะฮะ เมื่อกี้ 40 เกนะ 372 เมตรต่อวินะ พอลำมันเหลือแค่ 700 มิลเนี่ย ความเร็วจะวิ่งเท่าไหร่ อันนี้ผมบอกก่อนผมยิงนัดเดียวนะฮะ เสียงแม่งดัง ดังมาก ยิงแค่ทีเดียวเท่านั้น วัดได้เท่าไหร่เท่านั้นฮะ โอ้โห โคตรดังฮะ 360 ฮะ ช้ากว่าแค่ 30 fps ฮะ